และการช่วยเหลือทางทะเล Rescue นี่ก็ก็แบ่งเขตกันแล้วในทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาเนี่ยสามสิบกว่าปีจะสี่สิบปีแล้วเนี่ยก็ ก็มันก็สุขแล้วแต่ว่าไม่มีใคร เห็นว่าเป็นปัญหาอะไรแล้วเพราะส่วนทางเหนือเนี่ยเราในทางปฏิบัติก็เป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะทางใต้ก็เป็นของมาเลเซียเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เสียอะไรเลยเราก็อาจจะได้ได้ส่วนที่เราไม่แน่ใจว่าจะจะได้หรือเปล่าด้วย นะแล้วก็ในที่สุดก็ ไม่ไม่ว่าเกาะโลซิน จะจะมีสถานภาพเป็นอย่างไรเราก็ได้อันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะทางทหารเรือก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นแล้วแล้วผมก็ยิ่งสบายใจเพราะว่าที่ท่านบอกให้กรุณาบอกว่าเป็นเรื่องกรมสัญญาตอนนั้นผมผมเป็นอธิบดีกรมสัญญาอยู่พอดีนะครับ แต่จริงๆแล้วเรายังมีอีกหน่วยหนึ่งเขาเรียกว่าคณะกรรมการพิเศษเพื่อพิจารณาอนุสัญญาต่างๆผมก็ตั้งแต่ห้าสิบปีมาแล้วตั้งแต่ต้นผมก็เป็นเลขาของคณะกรรมการนี้มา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 ตั้งแต่แรกแล้วนะบางทีก็ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศก็เป็นประธานท่านประเทศไทยกรมท่านบางทีท่านก็เป็นประธานนะก็เราก็ช่วยกันนะสนธิสัญญาทุกฉบับในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยจะต้องผ่านสายตาของคณะกรรมการพิเศษนี้แล้วก็เราต้องมาแก้ช่วยกันแก้ไขแล้วก็สนธิสัญญาทุกฉบับ ก็ผมก็มีส่วนร่วมในการเจรจาเพราะนั้นที่ท่านได้กรุณาอ้างถึงนี่ทั้งหมดนี่แม้แต่หลังจากนั้นมาแล้วกลับมาอยู่กรมสัญญาผมก็ก็เป็นผู้ผู้เจรจาเรื่องของกับมาเลเซียนะครับส่วนเรื่องกับเขมรเนี่ยผมผมคิดว่า เราไม่น่าจะยอมรับว่ามันมีเขตเหลื่อมล้ำหรือเขตทับซ้อนอะไรเลยเพราะเส้นที่เขาลากมามันไม่ที่ที่ผมกล่าวเรียนไว้แล้ว มันจะย้อนกลับไปตามที่สนธิสัญญาบอกว่าให้ให้ดูจุดนี้จากจุดโน้นมันไม่เกี่ยวเส้นมันต้องลากเส้นตามเส้นมัธยัสถ์คือกึ่งกลางระหว่างมุมนะมุมต้องต้องแบ่งครึ่งนี้ไม่ไม่วิชาเลขาคณิตเบื้องต้นธรรมดาไม่มีใครคิดผิดนะที่เราลากเส้นนั้นนะอย่างผิดอย่างมากก็ครึ่งเปอร์เซ็นต์มั้งครึ่งองศาเอ่อถ้าผิดเพี้ยนกันไปได้มันมันแล้วแต่น้ำขึ้นน้ำลงอีกว่าเพราะเมื่อกี้ที่ที่บอกว่าชายทะเลน้ำจากไหนน้ำจากน้ำน้ำน้ำลงต่ำสุดนะนี่บางทีมันก็เกิดความเหลื่อมล้ำกันบ้างเพราะว่าชายทะเลก็เว้าไปแหว่งมาบางทีก็ถูก เพี้ยนไปบ้างนิดๆหน่อยๆมันมันเป็นไปได้ที่ที่จะจะมีความคลาดเคลื่อนแต่ที่เขมร ลากเส้นเข้ามาในอ่าวไทยเนี่ยเราจะไปว่ามันเหลื่อมล้ำอะไรเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วผมผมคิดว่าไม่มีนักกฎหมายคนไหนจะยอมรับนะครับแต่ผมเชื่อว่าว่าเขมรเขาไม่มีนักกฎหมายใช่ผมเชื่อ เพราะว่าเขาฆ่าตายหมดครับ เมื่อตอนที่เขาปฏิวัติกันเนี่ยเขาจับนักกฎหมายคุณรู้กฎหมายเลยคุณรู้รัฐศาสตร์เลยประหารชีวิตหมดร้อยกว่าเออล้านกว่าคนตายหมด จนกระทั่งในที่สุดก็มาเอาเขมรที่เพิ่งจบมาจากประเทศไทยนี่คนหนึ่งสามีภรรยาในสุดเข้ามาเรียนหนังสือผมเหมือนกันที่ที่อเมริกานะกลับมาเรียนทางภาคเอเชียฟาวเดชั่นออกมาตกลงมีอยู่สองคนนั้นเป็นนักกฎหมายแต่เขาค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่เด็กๆเพราะฉะนั้นเขาไม่รู้เรื่องกฎหมายหรอกเขารู้แต่วิธีที่จะเอาเปรียบเท่านั้นเองนะอันนี้พูดกันลำบากนะครับพูดกับคนที่ที่เอาแต่ได้คือคือไม่ไม่ไม่ฟังเสียงกฎหมายจะว่าไงเขาจะเอาเขาอย่างนี้นี่เราก็ต้อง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 ใช้ความพยายามนี่สำหรับตัวส่วนตัวกับผมเนี่ยในในทางบกทางอากาศนี่ผมขออาศัยทัพบกทางอากาศทางทะเลนี่ผมขออาศัยทัพเรือเพราะว่าทะเลนี่มันกว้างกว้างกว่าที่ไหนทั้งหมด เพอเอิญผมเป็นประธานหัวหน้าผู้แทนไทยในในการเจรจากฎหมายทะเลมันสิบสองปีข้างหลังระยะสุดท้ายนี่ผมจึงจึงได้ศึกษาเรื่องกฎหมายทะเลอย่างดีและก็เป็นคนของสหประชาชาติที่จะช่วยดูแลเรื่องกฎหมายทะเลด้วยนะอันนี้อันนี้อันนี้ก็กราบเรียนว่าถือว่าท่านมีอะไรสงสัยนี่ คิดว่าผมก็และท่านก็เราสองคนควรจะช่วยอธิบายในเรื่องเทคนิคเรื่องกฎหมายทะเลได้เพราะว่ากฎหมายทะเลนี่ก้าวหน้ามาไกลไกลมากไกลกว่าเก่าเยอะและมีอะไรบางอย่างที่แต่ก่อนนี้เราไม่เคยยอมรับแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นกฎหมายไปแล้วนะครับเพราะว่าการปฏิบัติของรัฐะแล้วก็ ประเทศไทยก็ได้ปฏิบัติไปแล้วเราลงนามผมต้องเขาเรียกผมมาจากใน ที่อื่นมาให้ ตอนนั้นเขาอยู่อยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบกระทรวงตัวเลขมาให้มาลงนาม ในกฎหมายทะเลนี่ก็ไปลงนามกันที่แคริบเบียนเหมือนพิรุณไปลงนามด้วยนะท่านตอนนั้นท่านเป็นผู้ช่วย ก็เรื่องกฎทะเลก็มีเท่านี้ถ้าเผื่อท่านมีอะไรที่จะ ยังสงสัยอยู่ก็ผมก็ยินดีที่จะจะให้ความกระจ่างแจ้งได้เพิ่มเติมขอบพระคุณครับ